น้ำ น้ำหนึ่ง หนึ่งบัวนะครับ แล้วก็ นี่ครับเกลือ เกลือเราไม่จำเป็นต้องเอาเกลือ อนามัยก็ได้ครับ เอาเกลืออะไรก็ได้ เอาที่ถูกๆก็ได้ครับ โอ้ อะไรก็ตรง ประมาณนี้แหละเกลือนะ นี่ครับ จะเต็มแก้วแหละ แล้วก็ กากน้ำตาลครับ อืมครับกากน้ำตาลแก้วหนึ่งนะครับ คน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 ให้มันละลาย หากันนะครับ เออผสมผสม ผสมน้ำยาให้วัว <laughs> แล้วก็เอาไปรดนะครับเนี่ย เอามาทางนี้เลยเนี่ย ทำไปทางโน้นอีก ไปทางโน้นอีกไป
เรื่องบัวลำ
รถบนนี่เลย
บัวลำ
รถบนกล้วยที่เราสับนะครับเล็กๆนะครับ นี่นะครับเขาก็กินดีนะครับ จะได้อ้วน ไม่ค่อยกินนะครับ
ได้ดำในตรงนี้
อืม นี่ครับ
นี่มันบัวตาย
ผมก็รดพอเปียกนะครับทุกคนไม่ต้องเยอะเท่าไหร่รด
ลอย ว้าย ตั้งไหน ตั้งนี่เหรอ
อันนี้อีกรอบหนึ่งสิ ดูสิว่าเขากินดีไหม มีกากน้ำตาล
จับน้ำด่าง
จะผสมน้ำ
จับจนนา
หนึ่งแกลลอนนะ หนึ่งบัว
ไอ้หนู
เอาไปรดรดฟางก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำรดฟางอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ
ใจนี้
ตัวนั้นมันถ่ายต่อ
ใจนี้ ใจนี้จ้า
ฮะ ไหนวะ
ชิมดูชิมดูดิเค็ม